สวัสดีค่ะ เซลล์ลูกเกดค่ะฟอร์ดเพชรเกษม 77 นะคะ วันนี้ก็จะพามาดูรุ่นปี 2021 นะคะของ Ranger คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่น XLT ค่ะ ออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ 160 แรงม้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเลยค่ะ ตัวนี้ที่มาใหม่นะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ ที่เป็นตัวโฉมใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีโทนดำมาเลยค่ะ มาทางด้านข้างนะคะ แม็กนี่เราก็จะเปลี่ยนลายใหม่นะคะ ก็คือแล้วก็พ่นดำด้วยค่ะทำให้ดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูลายแม็กค่ะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 17 นะคะ ลายแม็ก ชุดครอบกระจก ตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบสีดำเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวเบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวดำเงาทั้งชุดกระจกและตรงเบ้ามือจับเลยนะคะทางด้านท้ายนะคะ ก็จะมีไฟเบรกขนาดใหญ่นะคะ ช่วยในการมองเห็นได้ดี รวมไปถึงเซ็นเซอร์นะคะ เรามีให้ทั้งหมด 4 จุด เวลาถอยเข้าซองอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เรามองเห็นได้ดีนะคะ รวมไปถึงพิเศษก็คือจะมีไฟส่องกระบะท้ายค่ะ ก็จะพามาดูทางด้านในของ Ford Ranger ตัวนี้นะคะ รุ่น XLT ตัวนี้เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยค่ะ รวมไปถึงพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ผู้หญิงขับง่ายขับสบายเหมือนขับรถเก๋งเลยค่ะ ไม่หนักนะคะ ช่วยผ่อนแรงได้ด้วย รวมไปถึงมี cruise control ด้วยนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเกียร์ทั้งหมด 6 สปีดนะคะ แล้วก็มีหน้าจอ 8 นิ้วค่ะ พร้อมกับจอสัมผัสนะคะ รุ่น XLT มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ค่ะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 854,000 บาท เกียร์ออโต้อยู่ที่ราคา 899,000 บาทค่ะ ถ้าสนใจรุ่นนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ เซลล์ลูกเกดค่ะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทางด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ